เจ้านาย ขวัญเอ้ยขวัญมากลับบ้านไหมวันเนี้ย
ยังหมาม้ายังไม่ถอดแผลเลย
อืม เอาแหวสงสัยได้อยู่3 วันนะเพราะว่าแม่แผล ฉีกข้างใน โอเค
อืม
มันไม่ได้แข็งไอ้อะไรนะไม่ได้เป็นที่ลูกแล้วต้องอยู่นานเนี่ยเป็นพ่อแม่ หนักเลือดตกเยอะ ยา
อืม
เจ้านายคะ
จะคุยอ่ะ สะอึกสะอึก
ไอ้ โอ้โหนี่ไอ้ หมายความน้ำนมดีนี่เนี่ยกินจนสะอึกได้อ่ะ
โอ้เลอเอิกเลอเอิกเลย
โอเค นะ 1 วันยังไม่ถึง1
เลอ
วันดีออกตอนไหนนะกี่โมงนะเมื่อวาน
โอ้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  เออบ่ายโมงสามนาที
โอ้โหเปรียบเจ็บข้ามวันข้ามคืนดื้อนักนะมึนเงียบแล้วแบบเนี้ยฮะนะ
<chuckles>
อืม เลี้ยงยากนะยายตีนะ
สะอึก
<laughs> เอาแหวน
วันนี้จะโดน วันนี้จะโดนจับอาบน้ำ
เพิ่งเกิดแล้วไอ้พ่อห้าวบอกจะรีบไปอาบน้ำให้เจ้านายพะนะ
ใช่หมอบอกให้มาก่อนเที่ยง10
เออ
โมงก็จะอาบน้ำให้ตัวเล็ก
แม่ครับผมจะรีบไปอาบน้ำให้ไอ้เจ้านายครับบอกก่อโอ้ยอีพอห้าวนะ
<chuckles> ไม่ก็
เออ
ให้นางมาเรียนไงเพราะมิวอาบเป็นแล้ว
อาแหวน
ดูทำ
นะ เอ้ย
สะอึกสะอึก
ตาเหมือนยาดาอยู่ เบย
สะอึก
พี่ยาดาร้องไห้เลยเหรอไม่อยากกลับอ่ะ
อืม เดี๋ยวเลิกเรียน
พี่ยาดาอยากอยู่กับหนูเหรอ
เดี๋ยวเลิกเรียนพลอยก็ไปหลับ
คนไรวะแล้วเย็นนี้มีใครไปบ้างมาให้ยายรออยู่บ้านแล้วกันนะ
เย็น เย็นนี้
ยายรออยู่บ้าน
เย็นนี้น้องน้องไม่มา
โอเคงั้นปล่อยเดี๋ยวมายายรออยู่บ้านยายไม่ไปหาแล้วโรงพยาบาลอ่ะมาเตลิดมาหายายก่อนเลย
พวกน้องๆแล้วใครจะมาส่งแล้วใครจะมาส่งมิว
โอเค เอา น้องพลอยไง
โอ้เขาก็ลูกเขาลูกอ่อน
<laughs> เออ เลี้ยงคู่กันเลยทีนี้อันนู้นหน้าเต็มแล้วอันนี้ทำไมเต็มตั้งแต่มาถึงเลยเนี่ยฮะ
มันจะปึ่งออกอยู่เด้
โอ้ ย
เดี๋ยวรอดูน้ำหนัก
นมเยอะ อือหือ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูน้ำหนักเอ้ยจะทำยิ้ม เออ
<laughs> ไอหัวโคฮะไหนดูผมหยิกดิเดี๋ยวดูผมดิ ฮะคิดว่าน่าจะหยิกอ่ะไม่เหลือ
<laughs>
โอ้
ไม่หยิกเลย
ไม่เหลือพ่อมันบอกตรงครับตรงครับมันตรงตรงไหนอะน่ะ ฮะ โอ้โห โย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 หัวหยิกอีกต่างหาก
ดูดิ
ขวัญเอ้ยขวัญมาเลี้ยงง่ายลูก
ดูดิ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมาแล้วว่าโตเร็วๆ
ไม่รู้เหมือนเห็นมีขี้แมงวันกลางหลังเดี๋ยวต้องดูใหม่หรือว่าเปื้อนหรือว่าเปื้อน
มา ใน ดูหลังมือดิหลังมือข้างขวาดิ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต้มเหรอโอป้ามาเกิดเป็นเจ้านายไหนโอป้า
ไม่รู้เหมือนมิวเห็นมีจุดตอนเกิดนะ
นะ
ไม่รู้เปื้อนเลือดหรือว่าเป็นขี้แมงวัน
ลองเปิดดู
ข้างหลังเดี๋ยวตอนอาบน้ำจะดู
อย่า
โอ้ยสะอึกสะอึก
ไอ้ ไม้หมายความน้ำนมดีโอเค
ก็ลองเนาะ
แล้วตอนเย็นนี้กินอะไรเดี๋ยวแม่ทำมีลูกฟักเดี๋ยวแม่ทำแกงจืด ให้ไหม
แม่ทำก่อนเที่ยงให้ได้ไหมล่ะให้พลอยไปเอาเพราะพลอยจะมาส่งยาดาตอนเที่ยง
หมูสับ เที่ยง
ยาดาจะไปรับยาดา แล้วก็มาเลย
วันนี้โรงเรียนเลิกครึ่งวัน
ยา
โอเคเราเข้าใจว่าเย็นนะเนี่ยลืมไปนะเนี่ยว่าโรงเรียนเลิกครึ่งวันนั่นแหละน้องไอ้เลยโอ้ baby น้องไอ้อยากไปหา baby
อืม
เอ้ย ไปโรงเรียนสายแล้วอยู่27แล้วโอเค